สำบายดีพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ได้ขึ้นภูพี่น้อง เอา เฮ้ย หามึงบ่งจับหลัง ออกแล้ว
ออกแล้ววะ
เออ บ่งตัวน้อยหนึ่ง
กูตื่น มันคือหมู
ไปกับเพื่อนสาวพี่น้อง ฮอดแล้วเฮ้ยนี่
ฮอดแล้ว
นี่บ่
ฮอดมานี่ แต่ว่าย่างไปหาโอ้เห็ดเผาะ
ไปหาเห็ดเผาะเนาะ
เอาเห็ดละโงกมันออกนี่แหละ ออกแล้วบ่เห็ด ออกแล้ว เคยกินบ่ เคยเก็บบ่เธอ เออ ลูกสาว มีเห็ดอีกอย่าง เห็ดอีกอย่าง
เห็ดเผิงขม เห็ดเผิงขมกินได้ แกงแล้วมันจะออกสีขมๆ มาเลย
เออ แม่น
เออ
กินก็ได้
ได้ ได้ กะต้ม มันสิมีหมูเนาะ
เอาอะ
บ่ เฮ้ย บ่ แล้วมันขม
ประมาณเนี้ยมันเฮ็ดหยังของอีหลี มันได้เฮ็ดอะไรเอา
บ่
กินบ่เป็น
กินบ่เป็น เห็ดละโงกขี้กระเดือน
มันชอบขายปะเนี่ย
ขายได้เหรอ
ออกเข้าห้างใส่เข้ามาหาอะไรอยู่ ไปอยู่หมู่ยังบ่ได้หา ไปบอนกกนี่นะ
ต้นนี้แหละ นี่แหละ ไป
เอาเลย ย่างกินคาราตาตีฮะ ก็สิมาเห็นเห็ดเผาะหนัง อุ้ยเฮ้ย มันก็เป็นจังซี่บ่เฮ้ย
ออกเป็นขวดเป็นขวด
โอ้ พี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้อง ป๊าดโถ เฮ้ย ได้สองสามโผกสำนีนะ พอแกงเลยนะมึง
แม่นบ่
เออ
โผกใหญ่เนาะ
เดี๋ยวมึงโทรศัพท์บ่ไม่คิดเขาหรอก
เออ
เออ ไหนพี่น้อง เดี๋ยวมากันดู งามเลย
โอ้ย สามโผก
สามโผกเฮ้ย
ใหญ่เนาะ
มึงมางัดเอาดูเฮ้ย นี่พี่น้อง
นี่เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ให้พ่อนาง มันก็ม่วนอยู่ที่หันก็บ่มันค้อนมัน
ป๊าด
เออ มันเห็ดคงหมกคิกเมกอยู่เนี่ยนี่เนาะ กระมวนแล้วนั่น
เป็นแผ่นอยู่ไปซะ
หนังหรือฝ้ายเนี่ย
หนังเลย
หนัง หนัง
คันขี่ก็ได้ละหนังเลย
ฉันก็บ่ค่อยเคยปานใด
เอาเลยเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย แน่นี่มันต้องดอกคู่เงาติค่ะ แม่นบ่
เออ คันมันมีแล้วมันสิอยู่จังซี่เลย ขี้โคงหมกเขกเมก
ออกได้หลายนี่ก็บ่ออกเนาะ
เออ เดี๋ยวมันก็มีไปคู่ตอนดอก มีแต่อันบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว ข้อยก็คิดว่าเขาสิบ่ไฟเขาเก็บอยู่ปี ข้อยก็คิดว่าเขาสิมันสิบ่ออก ข้อยคิดว่า
มันอยู่จังซี่นะพี่น้อง ไปหา
โอ้ย เนี่ยต้องเบิ่งคู่เงาเนาะ
แล้วเขาก็เขาสิได้เป็นถั่วสองถั่วมันเป็นจังซั่นนะ
นี่พี่น้อง นี่ ได้อยู่พี่น้องเด้อ ไปเบิ่งข้างอีกพี่น้อง โอ้ย ได้อยู่นี่ นี่พี่น้องนี่ โอ้ แบบนี้เนาะเห็ดเผาะ เฮ้ย กูก็ได้เลยได้ ได้อยู่พี่น้อง เคลียร์หาก่อนเด้อ เออ มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่พี่น้อง เก็บอีกก่อนพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเลย ที่แบบได้มาหาแล้วก็มาเห็น ปกติก็เห็นแต่ในกระตากระบุง บ่ได้มาหา บ่จักป่ามัน เห็นดิเฮ้ย
หน่วยเดียว โอ้ กูนะมีหน่วยเดียว
พี่น้อง อ่ะ
นี่ก็แม่น โอ้ย นี่ก็แม่น
อุ้ย
นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น
อ่ะ เก็บเอา เก็บเอา ขนาดนั้นมันออกเป็นหมู่นะ เก็บเอา เก็บเอา เก็บ
นี่แม่น
อันนี้ก็แม่นดีนะ
มันเฮาเนี่ยบ่ได้เห็น
เออ
เฮาสิได้แกงเห็ดเผาะบัดนี้แหละ
เนาะ
นี่
เอาไปอีกเฮ้ย โอ้
มัน
เห็นแล้วคันบอกมันมี โอ้ เจ้าก็พอแล้วบ่
เดี๋ยว
ยังอีกบ่เฮ้ย
โอ้ นี่ไม่ใช่ควายจิโน่
บ่แม่น มึงก็ว่าเอาหมูเอาไปนะของมึง
โอ้ย น้อยๆ แต่
เออ
น้อยก็เอา
เอานะ เคยน้อยก็ดิ พอแล้วพี่น้อง มีความหวังหาเฮ้ยบาด
จังซี่ก็ไคแน่เนาะ
เออ ซาดย่างบ่เห็นหยังกูก็ห่วย กูก็อยากเมือแล้วเว้ย อุ้ยพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง อุ้ย อีห่ามึงงามอีหลี อุ้ย บักหลายบ่อนนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ พอแล้ว พอแล้ว เป็นหมู่เป็นฝูงเลย กล้องก็ดี ใส่พี่น้องเบิ่งค่ะ ก็เอาบ่จับซ้ำ นี่พี่น้อง
ฮะ
แม่น อันเดียวกันเลย
นี่อยู่นี่ก็เลยห้าหกหน่วย เข้ามาก็เห็น เคลียร์ เคลียร์
พี่น้อง กุกๆ เล็กๆ อยู่ได้ คันแบบนี้ก็เป็นตาหาอยู่เนาะ ก็จะมัวถอดใจเมือไหมเนาะ อุ้ย คันได้จัก 2 บาทส่ำนี้นะ พอแกงเลยเฮ้ย
อันนี้เบื้องนี่ โอ้ย มันอีหยังจอ
อุ้ย อีเหน่ามึง เอา เอา เอา
อีหยังจอกิน
ต่อกัน พี่น้องเอ้ย
พี่น้อย
งามแท้
อุ้ย พี่
อุ้ย ไปผู้บ่เฮ้ย
นี่
เด้น่ะ เห็นบ่ เป็นเงาไป ไฟไหม้มัน
พี่ พี่ เออ ออกยากบ่นะ หน่วยนะหน่วย
มันใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ
มันบ่ออกลูกนี่
นี่ก็เลยอันนี้จ้ะ
ที่เราแกงนะ ไหม้ก็ตีตาบ่ไหม้
พี่น้อง มาเบิ่งมันเก็บพี่น้อง
ไหม้ก็ตีตาบ่ไหม้
ไปบ่วะ
เอาเลยแล้วนะ
เอาโลด เอาโลด
งาม
มันยังอึดแห่งอยาก
ซ้ำสิได้ ซ้ำสิ
เคลียร์ไป เจ้าได้จักหน่วยเลย
สองหน่วยอยู่หั่น
โอ้ย
โอ้ เฮียแล้ว
เคลียร์ไปหน่อย มันเป็นแผ่น
มันอยู่ติดกันไปโลดดอก เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย หน่วยใหญ่แท้
ใช่
กล้วย อยู่หาก็มีอีกบ่น่ะเฮ้ย งัดมันขึ้นมาเฮ้ย ไปเฮ็ดตีอยู่ในใจ
ตีตามาสิ
เฮ็ดตัวเองบ่ เอามือ สิมาตาแตกงานเห็ดเผาะซะเนาะ งัด งัด เฮ้ย งัด
มีเท่านี้บ่ นี่ นี่ มึงไปเบิ่งมื้อนั้นนะ
แบมาดูเลย มีดอกเห็ด
สามดอก
สามดอกพี่น้อง กวดเบิ่งให้ดีเฮ้ย กวดเบิ่ง กวดเบิ่ง สรุปมันมีไปเบิดเลยซะ
บ่นั้นเนาะ เฮาก็หาแต่ละกอ
ก็พอแกงเฮ้ย มีสงกสงกอยู่พี่น้องเอ้ย คันมันมี เฮาสิหาก่อน หาอีกก่อนพี่น้อง ป่าเห็ดเผาะ ครั้งแรกที่ได้มาเข้าป่าเห็ดเผาะสดๆ แบบซี้ ปกติก็หาตามคันไฮ่คันนา พี่น้อง โชคลาภของอีสุยพี่น้อง โชคลาภของอีสุย นี่มึง โอ้ย พี่น้อง โอ้ย ขอบพระคุณเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา ที่ประทานให้ลูก อุ้ย โอ้ย โอ้ย มันจะมาคบกันแล้วนี่นะ เจ็บเลย มดแดงเอ้ย โอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย โอ้ย ดอกหนึ่งอยู่พี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดละโงกพี่น้อง โอ้ย มาเยอะขวัญอีสุยเอ้ย มา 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 เฮ้ย โชคลาภกูเฮ้ยเอ้ย เห็ดละโงกแล้วมึง เออ ขอเด้อ ขอ โอ้ย โชคลาภอีสุย เขามาเฮ็ดหยังกัน ไม่ใช่ฮอยเขาขุดเห็ดละโงกเลย เพื่อฮอยแมงอันนี้กินบ่ มือสั่นพี่น้องเอ้ย
ดอกน้ำหมูดอกน้ำแถวนี้ บ่ออกเบิดแถวนี้ ดอกพญากายไปได้ได้ปุ่มเนี่ย ก็ว่าสิเมื่อ ว่าสิไปสวนจ้ะ
เบิ่งค่ะ เบิ่งกระตาจะดูค่ะ โอ้ เจ้าคือเก่งแท้
บ่เดียว อันนี้ยังว่าบ่หาหา
โอ้ เก่ง เก่ง เก่ง
เดียวหั่น
เรามาทีหลังเราดังป่วงโลดตินี่
บ่ว่าฉันดีกว่าเก็บเลยหน่วยนึง ก็ว่าโอ้ยมีหน่วยเดียวบ่ ก็ว่าเขาเก็บ
เฮานี่ตกปุเฮ้ย เฮาผู้ปาก่อนเรา
มันก็เป็นแฟนอยู่
เราเฮ็ดทีหลัง เราเฮ็ด เฮาก็ย่างกายไปกายมากัน หากบ่ได้เขี่ย
บ่ ฮอยเขี่ยแหละเทื่อนึง บ่อนนี่มันบ่เห็น
โชคเจ้าซะนะ เพิ่นอยากให้
นี่ นี่
ใช้ ใช้ ยาย ใช้
นี่
เอางัด งัด ยาย งัด อาหารเที่ยงเจ้าได้เรียบร้อยเนาะยาย จักสิเที่ยงจักสิแลง งานกายมาเห็นผักติ้วบ่พากันเอา พากันว่าบ่จำเป็นบาดนี้ ห่วย ผักติ้วสวดๆ แล้วบาดนี้
หน่วยเดียว
นะ เฮ้ย หน่วยเดียวก็เอา
หน่วยเดียว
นี่พี่น้อง เห็ดเผาะทั้งนั้นเลย นี่ เก็บ โอ้ย ดอกนี่ซะมาใหญ่แท้นี่ โอ้ย พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว <laughs> พ้อสี่ดอก นี่พี่น้องนี่ โอ้ย <coughs> เห็นอยู่บ่ทางน่ะ บ่ยาย เห็นอยู่บ่ เห็นแล้วเนาะ สิเงียบๆ จักหน่อยหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ชั่วหาก่อนพี่น้องเด้อ เฮ้ย มดกะครบพอหมดพี่น้อง นี่พี่น้อง ภาพบ่คมชัดก็ต้องขออภัยพี่น้องเอ้ย เก๊ะ โอ้ย มาแต่ไสว่ามดนี่บ่ คบเอา คบเอาอยู่แท้เลย บ่คิดว่าสิม่วนปานนี้เด้อพี่น้อง หาเห็ดเผาะนี่ นี่เด้พี่น้อง โอ้ย ยังเห็นอยู่บ่ โอ้ย พี่น้อง จะมาม่วนแท้เด้ โอ้ จะมาม่วนแท้เด้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ไป พี่น้องเอ้ย ไปเลย ไปเลย โอ้ย อยู่นี่ก็มีพี่น้อง ของเฮา เอา พี่น้องเอ้ย ลาคลิปก่อน หาต่อก่อนเด้อจ้าเด้อ